พามาที่บ้านเราที่ชลบุรีค่ะ คือพูดถึงเรื่องกางเกงลิงก็จะพาไปดูคนขโมยกางเกงในค่ะ
ค่ะ ใช่ยังตามจับกุมตัวไม่ได้เลยนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่หอพักแห่งหนึ่งที่ชลบุรีในอำเภอศรีราชาค่ะแฟนหนุ่มของเจ้าของเสื้อชั้นในกางเกงในที่หายไปเนี่ยเป็นคนมาแจ้งกับผู้สื่อข่าวนะคะเขาเล่าให้ฟังบอกว่าแฟนเขาเนี่ยมาอยู่ที่หอพักแห่งนี้เกือบปีแล้วนะคะแล้วก็พวกอะไรต่างๆภายในของผู้หญิงก็ถูกขโมยออกไปเรื่อยๆนะคะไม่ว่าจะเป็นชุดชั้นในไม่ว่าจะเป็นกางเกงชั้นในหรือว่าชุดนอนเป็นจำนวนมากผู้สื่อข่าวเข้าไปตรวจสอบที่นี่ค่ะเป็นหอพักให้เช่าหลายสิบห้องดูบริเวณด้านหลังห้องพักเนี่ยเป็นพื้นที่โล่งแล้วก็แต่ละห้องจะหันหลังชนกันไม่มีกำแพงมากั้น <laughs> ให้ดูเลยว่าอันนี้คือยังอยู่นะแต่ไอ้ที่หายไปเนี่ยก็เยอะกางเกงชั้นในตากเอาไว้กับราวบริเวณหลังบ้านหายไปพร้อมกับชุดนอนอีกจำนวนหนึ่งมาอยู่เกือบเกือบปีหายไปหลายครั้งแล้วนะคะแล้วก็หายมานานแล้วด้วยแจ้งไปที่เจ้าของหอพักไม่มีอะไรดีขึ้นเขายังไม่ได้แจ้งความค่ะเพราะว่าก็คิดว่าถ้าหากว่ามีอีกคงจะต้องมีการแจ้งตำรวจนะคะแต่ว่าตอนนี้บอกผู้สื่อข่าวมาดูก่อนแล้วก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยมาดูแลความปลอดภัยด้วย
แนะนำเลยติดกล้องวงจรปิดค่ะอืม
อืม
เห็นแน่ๆ ใครเป็นคนมาเอาไปนะคะ
ค่ะ
ช่วงนี้จะพักกันสักครู่